สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเช้าวันนี้เป็นวันอีสเตอร์พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับฮาเลลูยาพระคัมภีร์บอกเราว่าเหตุผลที่พระเยซูเสด็จไปที่ไม้กางเขนก็เพื่อชดใช้จ่ายราคาสำหรับความผิดความบาปของเราการคืนพระชนม์ของพระเยซูทำให้เราแน่ใจถึงชัยชนะของพระองค์เหนือความตายพูดง่ายๆก็คือว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราจะไม่ต้องประสบกับความตายชั่วนิรันดร์ในขณะที่พระองค์ทรงคืนพระชนม์เพื่อที่เราจะประสบกับชีวิตนิรันดร์ชั่วนิจนิรันดร์และนี่คือสิ่งที่อีสเตอร์เป็นครับเป็นการมาถึงจุดในชีวิตของเราที่เราเข้าใจว่าเราเป็นคนบาปเราต้องการพระเจ้าพระเยซูพระผู้ช่วยรอดองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นการตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะช่วยเราได้ให้พ้นจากการลงโทษค่าจ้างของความบาปยกเว้นพระโลหิตของพระเยซูครับแต่เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนั้นเราต้องยอมรับการอภัยโทษบาปที่พระเยซูประทานให้ผ่านทางความเชื่อศรัทธาในพระองค์ และมอบชีวิตของเราไว้ภายใต้การควบคุมของพระองค์ครับนั่นคือความหมายของการได้รับความรอดแต่น่าเสียดายหลายหลายคนนั้นมีความเข้าใจผิวเผินเกี่ยวกับความหมายของการเป็นคริสเตียนเพราะคนเหล่านั้นคิดว่าการยึดมั่นในหลักศีลธรรมหรือจริยธรรมความประพฤติบางอย่างจะส่งผลให้พวกเขาขึ้นสวรรค์ได้พูดง่ายๆก็คือว่าทำความดีและความดีนั้นก็พาขึ้นสวรรค์ได้ครับคนอื่นอาจจะคิดว่าการเข้าถึงโบสถ์ไปโบสถ์หรือรับบัพติศมาจะทำให้พวกเขาขึ้นสวรรค์ได้แต่พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องบังเกิดใหม่ครับเราต้องเป็นคนใหม่ในพระเยซูเราต้องผ่านความตายไปสู่ชีวิตความตายจากการล่วงละเมิดและบาปไปสู่ชีวิตใหม่ที่พบในความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเยซูเท่านั้นไม่เพียงแต่เป็นเวลาที่เราจะเฉลิมฉลองชีวิตใหม่นะครับในเทศกาลอีสเตอร์นี้เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าการคืนพระชนชีพของพระองค์นั้น เป็นเวลาที่เราจะต้องไตร่ตรองถึงความหมายที่แท้จริงของการฟื้นคืนพระชนม์ในประสบการณ์ของเราแต่ละวันครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเราในวันนี้หรือข้อพระคัมภีร์ที่จะพูดกับเราวันนี้ก็เกี่ยวข้อง กับการผ่านความตายไปสู่ชีวิตครับและบอกกับเราว่าชีวิตใหม่ในพระเยซูควรจะมีลักษณะอย่างไร ขณะที่อัครสาวกสั่งสอนในคริสตจักรยุคแรกเขามุ่งหวังที่จะเปรียบเทียบให้ชัดเจนระหว่างคนเคร่งศาสนากับคนที่มีความสัมพันธ์แท้กับพระเยซู ผู้ที่ประสบ การของการบังเกิดใหม่ เขาจะดำเนินชีวิตแบบใหม่ พี่น้องครับ เวลาที่เรา เฉลิมฉลองพิธีบัพติศมา บัพติศมาเรารู้นะครับเป็นการตายต่อตัวเองโดยการจุ่มลงไป ในพระเยซูคริสต์ ในการที่เราจะฝังตัวอยู่ในพระเยซูคริสต์ในการที่จะคืนชีพกับพระเยซู ดำเนินชีวิตใหม่ที่พระเยซูประทานให้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้มีสี่ประการด้วยกัน นะครับว่าเมื่อเรามีชีวิตใหม่นั้นเราจะต้องเผชิญกับอะไร ประการแรกครับคือการต่อต้านครับ เราถูกดูหมิ่นเราถูกเยาะเย้ยเราถูกต่อต้านเพราะเราเชื่อในพระเยซู ในคริสเตียนยุคแรกๆนะครับคริสเตียนเกือบจะทุกคนเลยต้องเผชิญกับการต่อต้านจากผู้คนซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าเป็นเพื่อนของเขา พวกเขาถูกข่มเหงถูกขับไล่ถูกเลือกปฏิบัติ เพราะว่าความเชื่อศรัทธาในพระเยซูนั่นเอง เพราะฉะนั้นอัครทูตวอดยอนนะครับจึงเขียนถึงพวกเขาเพื่อจะเตือนพวกเขาว่าการมีมิตรภาพกับพระเจ้าหรือมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้น อาจจะหมายถึงการขัดแย้งกับวิญญาณของโลกหรือคนของโลกได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเราพี่น้องคิดว่าเวลาที่เรามาเป็นคริสเตียนแล้ว พี่น้องคิดว่าเราจะเป็นอย่างไรครับ คนที่อยู่รอบๆเราอาจจะโกรธอาจจะเกลียดชังเราหรืออาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างที่ไปนับถือศาสนาฝรั่ง แต่เป็นยังไงก็ตามครับ การที่เราจะมีความเชื่อของศรัทธาในพระเยซูการเป็นส่วนหนึ่งของพระเยซูหมายว่าหมายความว่าเราจะไม่เป็นของโลกอีกต่อไป เราอยู่ในโลกแต่ไม่เป็นของโลกอีกต่อไปครับ เราจะขัดแย้งกับโลก นะครับเราจะขัดแย้งกับโลกในบางเรื่องบางราวเพราะว่าเราเป็นชาวสวรรค์เราไม่ใช่โลก พี่น้องครับ ในยอห์นบทที่สิบห้านะครับพระเยซูตรัสว่า ถ้าโลกจะเกลียดชังท่านทั้งหลาย โลกนี้ได้เกลียดชังเรา พี่น้องครับ ถ้าโลกเกลียดชังเรา ขอให้เรารู้นะครับว่า โลกนั้นได้เกลียดชังพระเยซูก่อนครับ แต่ถ้าเราเป็นคนของโลกโลกก็จะรักเราครับ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นคนของโลก และพระเยซูก็เลือกพวกเราไว้และเรียกเราออกมาจากโลก โลกก็เกลียดชังเราเป็นเรื่องธรรมดา พี่น้องครับ จิตใจของมนุษย์เรานั้นปกติแล้วก็ดื้อรั้นต่อพระเจ้านะครับ มนุษย์ตามธรรมชาติไม่ต้องการยอมจำนนต่อใครคนใดคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มนุษย์ปกติตามธรรมชาติ โดยโดยธรรมชาตินั้นเราต้องการอิสระในการทำสิ่งต่างๆในแบบของเราเองต้องการเป็นตัวของตัวเองเราอยากจะเป็นอิสระเราอยากควบคุมตัวเองเราอยากจะหลุดพ้นจากความจำกัดของความเป็นมนุษย์ทุกประการ แต่นี่แหละครับคือเหตุที่ทำให้มนุษย์นั้นตกอยู่ในความบาป เพราะแท้จริงแล้วพระเจ้า สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เราเป็น dependent ก็คือว่าพึ่งพาพระเจ้าครับ พระกิตติคุณยอห์น ทำให้เราชัดเจนในเรื่องนี้ เหตุผลที่ข้อความในพระกิตติคุณ น่ารังเกียจสำหรับโลกก็เพราะว่าพระกิตติคุณกล่าวว่ามนุษย์ไม่มีอิสระครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มนุษย์เนี่ยกลับตกเป็นทาสของบาป และคนเรานั้นหากปล่อยให้ตนเองทำสิ่งที่ตนเองต้องการก็จะตกนรกครับ เพราะว่าเราทุกคนนั้นเป็นคนบาป จำเป็นที่จะต้องถ่อมใจสำนึกผิดเพื่อขอรับการอภัยโทษ พี่น้องครับอย่าตกใจนะครับถ้าโลกเกลียดชังเรา ประการที่สอง ลักษณะของชีวิตใหม่ครับ หลักฐานแห่งชีวิตใหม่ก็คือความรัก เราทราบว่าเราได้ผ่านความตายไปสู่ชีวิตแล้วนะครับ เราได้รับความรอดแล้ว เรามีชีวิตนิรันดร์แล้วมั่นใจไหม พี่น้องครับหลักฐานอะไรในชีวิตของเรา ที่บอกว่าเราเป็นคริสเตียนครับ หลายคนบอกว่าเป็นคริสเตียน จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หลายคนที่คิดว่าตนจะไปสวรรค์อาจจะไม่ใช่ก็ได้ พี่น้องครับ พระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายรู้ว่าเราได้ผ่านความตาย มาสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้องของเรา พี่น้องครับนั่นคือคำตอบครับว่าเรารักพี่น้องของเราหรือเปล่า ความรัก ที่เราจะรักพี่น้องได้ก็คือความรักที่เราได้รับจากพระเยซูครับ พระเจ้าได้ทรงพิสูจน์ความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา โดยที่ว่าเมื่อเรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซู ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ไม่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับก็คือการที่คนคนหนึ่งจะสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของเขา เพราะฉะนั้น เรามาถึงในภาคปฏิบัตินะครับ ว่าการที่เราจะสำแดงความรักนั้นทำอย่างไร คำแนะนำสั้นๆประการแรกก็คือ การเสียสละครับ เรามามองดูที่ความรักของพระเยซูซึ่งเป็นความเสียสละ พระองค์สละพระชนชีพของพระองค์ เรามีหนี้ที่เราไม่สามารถจ่ายได้แต่พระองค์ก็จ่ายชำระหนี้นั้นแทนเราทั้งที่พระองค์ไม่ติดหนี้ใคร พระเยซู ทรงสละพระชนชีพเพื่อเรา เราควรจะทำเช่นกัน เราควรจะทำเช่นเดียวกัน กับพี่น้องของเรา สาเหตุที่คริสเตียนจำนวนมากไม่ยอมช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ยอมช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าพวกเขาใช้ทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เพื่อความปรารถนาส่วนตัวเพื่อความต้องการส่วนตัวของเขาที่เห็นแก่ตัว เราทุกคนรักครอบครัวของเราเต็มใจจะเสียสละทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับครอบครัวของเราแต่เรา อาจจะไม่ค่อยมองออกไปนอกครอบครัวของเรา พี่น้องครับองค์ประกอบแห่งการเสียสละของความรักพระเจ้า ไม่ได้ปรากฏให้เห็น ในความจริงที่ว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความจริงที่ว่าพระองค์ทรงสละพระชนชีพเพื่อเรา ในขณะที่เรากบฏต่อพระองค์ครับ นี่แหละครับคือความรักแท้ รักคนที่ไม่น่ารัก รักคนที่หวังร้ายกับเรา รักบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมควรรัก และความรักนั้นก็เป็นรูปธรรมครับ นี่คือประการที่สองที่สำคัญความรักนั้นต้องเป็นรูปธรรม ความรักไม่ใช่เป็นวาทกรรมแต่เป็นพฤติกรรม พี่น้องครับ ในสมัยของยอห์นนะครับ ก็เหมือนกับในสมัยของเราครับ มีคนมากมายที่ เติมเต็มความรู้สึกด้วยคำพูดเยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นความคำพูดซ้ำซากจำเจ แต่ขาดการปฏิบัติจริงครับ พระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อสิบห้าบอกว่า ถ้าพี่น้องคนใดไม่มีเสื้อผ้าและขาดแคลนอาหารประจำวัน มีคนใดพวกท่านพูดกับเขาว่า จงไปเป็นสุขเถิด ให้ร่างกายของท่านอบอุ่นและอิ่มเถิด แต่ไม่ได้ให้สิ่งที่เขาต้องการจะเป็นประโยชน์อะไร พี่น้องครับ หลักฐานของความรักก็คือพฤติกรรม ไม่ใช่แค่วาทกรรมครับ แต่เมื่อแสดงออกมาด้วยการเสียสละมันจะสัมผัสได้ เพราะสิ่งนี้จะนำความมั่นใจและความเชื่อมั่นมาสู่เราเองครับว่าเราเป็นของพระเยซู เราเป็นของพระองค์อย่างแท้จริงครับ ประการที่สามครับ เราดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ มั่นคงปลอดภัย ในชีวิตใหม่นี้ เพราะความเชื่อที่ว่า และเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราครับ พระเจ้ารับเราเป็นลูกของพระองค์แล้ว เราจะมีความสุข มีความสันติสุข มีความชื่นชมยินดี ในชีวิตใหม่นี้ เพราะเหตุที่ความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้ามาถึงตัวเรา ทำให้เรามั่นใจว่าเราเป็นของพระองค์ นี่เป็นลักษณะเด่นของผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้านะครับ เมื่อเรามีความมั่นใจว่า เรามีความรักของพระเจ้าเต็มที่เลย นะครับ เรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นของพระเจ้า เวลาที่เราเริ่มกลัว เวลาที่เราถูกมารซาตานทำให้เราสงสัย ไม่เพียงแต่ความรอดของเราเท่านั้นยังสงสัยความรักของพระเจ้าด้วย นี่แหละครับ มันตีประเด็นครับ มันโจมตีถูกต้องเลย เพราะให้เราสงสัยความรักของพระเจ้า เพียงครับโปรดอย่าสงสัยในความรักของพระเจ้านะครับ แต่เมื่อเราไม่สงสัยในความรักของพระเจ้า เราก็จะเป็นความมั่นใจ มั่นใจในความรอด และความมั่นใจนี้สามารถเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญ และความกล้าหาญ ก็ส่งผลให้ชีวิตของเราความเชื่อความศรัทธาของเราไม่หวั่นไหวครับ และเมื่อไม่หวั่นไหวพี่น้องครับ เราก็ รู้สึกว่า พระเจ้า ก็จะรักเรา และถ้าเราไม่รู้สึกว่าพระเจ้า จะรักเรา นั่นแหละครับ มันเป็นความสงสัยที่มารซาตานมันยิงเข้ามา มันยิงเข้ามา และทำให้เราอาจจะสงสัยในความรอดของเราเช่นเดียวกัน พี่น้องเราจะต้องมั่นใจในความรอดนะครับ เพราะเหตุที่ว่าเรามั่นใจในความรักของพระเจ้า และ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราอธิษฐานเราเชื่อว่าพระเจ้าจะได้ยินเรา พระเจ้าจะสดับฟังคำอธิษฐานของเราครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้า เพื่อที่เราจะรู้พระทัยของพระองค์ รู้พระประสงค์ของพระองค์ จึงทำให้เราขอถูก ที่เราไม่ได้ เราขอแล้วไม่ได้เพราะเราขอผิด ผิดจากอะไรครับผิดจากพระทัยของพระเจ้า ผิดจากผิดเวลาผิดวาระผิดโอกาส เราก็ไม่ได้แต่พระเจ้าก็ รักเรานะครับรักเราเพียงพอที่จะ ให้เกิดคำสอนที่ว่าเราต้องรอคอยด้วยความอดทนครับหากเป็น พระทัยของพระเจ้าหากเป็นคำตอบที่พระเจ้า yes พี่น้องครับ อาจจะยังมาไม่ถึง เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา เวลาที่เหมาะสมโอกาสที่พระเจ้าจะประทานกับเราพี่น้องครับเราต้องไว้วางใจพระองค์ครับ เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูเราไว้วางใจพระเยซูครับ เราดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้าด้วยการเชื่อฟัง พี่น้องครับผมอยากจะสรุปวันนี้ครับว่าณเวลานี้เรารู้จักพระเจ้าพระเยซูมากน้อยแค่ไหน เรารู้จักพระองค์ไหมครับ หลักฐานความรักของพระองค์ปรากฏชัดในชีวิตของเราหรือเปล่าครับ และเรา ไปถึงขั้นที่ว่าเราไว้วางใจ พระเจ้าอย่างสิ้นสุดใจสุดจิตสุดใจ สุดๆเราไว้วางใจพระเจ้าสุดๆไหมครับ และเรากำลังดำเนินชีวิตตามความเชื่อฟัง พระองค์หรือเปล่า มีหลักฐานอะไรยืนยันไหมครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราเองนั้นจะต้องพิจารณาใคร่ครวญ ถึงสิ่งที่จำเป็นสำคัญมากๆเมื่อพระเยซู เป็นขึ้นจากความตาย พระเยซูทรงคืนพระชนม์แล้วฮาเลลูยา ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพงขออธิษฐานขอพระคุณพระองค์ นมัสการสรรเสริญพระองค์ และขออธิษฐานเผื่อให้พี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ จะได้รับการทรงนำจากพระเจ้ามีความมั่นใจในความรอด และรู้ว่าความรักนั้นไม่ใช่แค่วาทกรรมแต่เป็นพฤติกรรมที่ทั้งหลายจะแสดงออกเพื่อที่ ทั้งหลายนั้นจะยืนยัน ความจริงยืนยันความรอดยืนยันชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาด้วย ทรงช่วยข้าพงหลายด้วยเถิด ทรงประทานสิ่งที่จำเป็นฝ่ายจิตวิญญาณให้ข้าพงหลาย ในการที่ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหมือนอย่างที่พระเยซูมีชัยชนะขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าทรงนำและอวยพระพรชีวิตของท่านทุกท่านสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัย ขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัย ขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงาม เสมอไป